สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ พี่น้อง วันนี้เช้าเช้าวันจันทร์นะคะ พี่น้อง คือดีไม่แห้ง วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับพี่สาวด้วยอยู่ข้างๆอืมขอดูหน่อยซิว่าคนทำรายการเป็นแบบใดเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยากออกสื่อหรือว่าอยากจะออก <laughs> หรือว่าแผนกล้อง <laughs> กำลังทานอาหารญี่ปุ่นอยู่นะคะ <laughs>
อยากเห็นคนทำรายการเนาะ
ค่ะ ไอใส่ด้วย
ขอมีส่วนร่วมนิดหนึ่ง
อืม ได้ค่ะ ดูทางช่อง YouTube ได้เลย อันนี้เข้ามานางเบิงอืมเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นอยู่แล้วพี่น้อง
โอเคตามสบายค่ะ
ทำอะไรครับ อู้สวัสดีครับ
รอสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ที่ไหน
อยู่บ้าน
โอ้ อยู่บ้าน
ผมอยู่ในตี
อะไรนะคะ
ตอนอยู่ในอู่นี่ล่ะมันแดดสิไปใช่
มันแดด สบายดีพี่น้องละบ่
สบายดี
สบ
นอนอยู่
สบายดีคือปิดหน้าปิดตาฮะสบายดีปิดหน้าปิดตา
นอนเตียง
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวด
สบายดีคือเก่าคนอันเก่า
คนนั้นเก่า ใกล้จะใกล้จะเปิดร้านหรือยังคะ
ยังถ้าแล้วพุ่นแหล้วยังบ่แล้ว
เมื่อไหร่จะทำพิธีขึ้น เชิญชวนพี่น้องให้กำลังใจแหน่
ยังถ้าขึ้นสิบอกตื่ม
อ๋อ ถ้าขึ้นจะบอก พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจมันใกล้สิขึ้นแล้วล่ะพี่น้องใกล้ใกล้แล้วล่ะไม่อีกไม่นานนี้แหละ หลังประมาณหลังไอ้นั่นนะคะพี่น้อง หลังไอ้ออกพรรษา อีกไม่กี่วันก็ออกพรรษาแล้วนะคะ
ยังอีกสามมื้อ
ใช่ กินข้าวเที่ยงหรือยัง
กินแล้วนี่เลย มันแบบ มันเลยรอ
อืมแดดร้อน เออพี่น้อง ลืมบอกสู่ฟังว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเด้อ อันตัวที่สุก
อันนุ่นจะทอดระบอนแนมนะ เกี่ยวไปว่า
น้องนุ่นก็อยู่บ้าน
พอดีเอาเอามาก็
อืม
ก็เรากินข้าวอยู่ไหน
เมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วต่อแล้วแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้เกี่ยวข้าว
นี่แล้ว
ก็ก็แล้วตรงที่มันสุกแล้วไม่ใช่หรอ สิบห้าคนพี่น้องปีนี้
อืม
งวดแรก เหลืออยู่หน้าบ้านล่ะค่ะซุ่มตัวที่ยังยังสุกบ่ทันแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทันสุก ยังจะทันสุก
อ๋อ ที่ยังไม่สุก
อันสุกเอาเกี่ยวแล้วแล้ว
อืม
แล้วตัวสุก เข้าใจบ่
แล้วแต่แต่ตัวสุก คุณแม่นี่ คุณไอ้ยายอยู่แม่อยู่ไทยนี่สงสัยเบิดเดือนนี้เพราะว่าปกติ ปกติเดือนไหนเดือนเดือนหมดพฤศจิกาเนาะเดือนหน้า
เดือนหน้าพุ่น
เดือนหน้าเนาะเพิ่นเกี่ยวเริ่มเกี่ยวเนาะ
เพราะมันบ่ได้ใส่ข้าวดอก
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นข้าวเจ้านะพี่น้องข้าวเจ้านี่จะเกี่ยวเดือนพฤศจิกาธันวา
เป็นข้าวกลาง
อืม ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ของเราเนี่ยดอกเกี่ยวกับเขาเกี่ยว เขาไปขายให้อีกท่าเอาแต่เงิน
อืม ให้เขามีรถเกี่ยวไร่ละห้าร้อย
เดี๋ยวนี้บางคนเกี่ยวเกี่ยวแล้วยังท่ามัดพากันโน่นนี่
อืม
อันนี้ยังบ่ทันได้มัดมันยังบ่แห้งเขาเกี่ยวเมื่อวาน เออได้กินข้าวเวอร์แล้ว
อ๋อถ้ากินข้าวใหม่
พ่อผมบ่ไปซื้อข้าวให้ยายหรือยายซื้อเองไม่รู้ หรือว่ายังบ่ทันเมื่อข้าวซื้อให้นะ
หมดนานแล้วยายซื้อแถวบ้านให้เขามาส่งหรือเปล่านี่แหละ
ข้าวขี้งอน
ยาย
อาบน้ำแล้วต้น เอาต้น ตื่นเลยอาบน้ำละ
ไหน ไหนตาตุ่นอยู่ไหนดูซิให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเป็นหมาขึ้นละบ่
อืมมันแก้เสื้อมันแก้เสื้อ
ตี โอ้โหมันแก่เสียอยู่ เพิ่นเพิ่นออกหน้าสองมือเป็นยังไงเนี่ยล่ะ
อาบน้ำ ได้กี่ดอนอู้วัดอู้จุดาพอดีอ้ออ้าวอีกคืน
โอ้ แม่เพิ่นซื้อข้าวมาป้อนกันละบ่
ยัง มันบอกขี้ กินข้าวแล้วมันบอกขี้
<laughs> เอา ไปลอยป้อนเขาลูกเขาบ่ขี้ซ้ำ
แต่เรามีขี้เลย
โอ
ก็รู้ได้หลาย
้
ที่ปกติมันก็ขี้
บ่มันยังใหม่อยู่มันยังบ่ทันได้ลึงบ่จักแหล้ว
กินแม่ไม่ได้คือมันขี้ไม่ได้ขี้ลบ
เออ เด็กน้อยมันอืดท้องบ่จัก มันก็ระบบขับถ่ายมันยังบ่ทันได้ชิน
ตั้งแล้วปวดหัว
ไม่เด็กมันไป
ก่อนผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาขึ้นยาก็ยังไงยังพอได้กินน้ำกินน้ำ
อืม แต่ว่าอัน อันตาตุนกับไอ้อันอันลูกของเล่ไร่ตาตุนใหญ่กว่าเด้
อ่ะ ตุนก็เกิดก่อนเดือนหนึ่ง
ติ ตัวนั้นมันยังอยากอยากจ่อยอยากน้อยอยู่เด้เท่านี้เท่านี้เป็นหมากว่าเด้ทางนี้ เบิ่ง
อ้าวก็แม่เขาจ้อย
ติ
ตีนบนกระตุ้นว่า หลายๆมันใหญ่ฮะเหรอ แน่นอน
เอาบ่เด็กมันมันพ่อนมมันพ่อนมมันมันปัวเองมันเด้
ขนมปะพ่อแม่เขาจอยมันก็เลยจอย แต่ตุ้นพอมันตุ้ยเต้ มันก็ตุ้ยเต้ ลูกหลายๆเสียแข้งขาเหงาลูกละลาน
ติมันจ่อยแต่ว่าแข้งขามันยาวติ
ถ้าก็สู้คือพ่อพ่อมันสูง
คือบ่หันมาแหน่แหน่ ลบหน้าลบตา
งานนี้ขัน
ฮะ
ให้ลบหน้าลบตาแต่อยากลบก็ลบ ขอจะได้ให้ คนนอนก็คิดว่าไอ้เอง ผมก็ตั้งคะแนนก็ดกละ
ออกไปดูร้านแล้วช่างไม่อยู่ ช่างไม่มาทำงานบ่
อืม ประมาณสองมือ
อืม นี่พี่น้องนี่ เขากำลังขุดท่อห้องน้ำไอ้ที่ ห้องน้ำ
ก็เรื่องน่ะบางพูดไม่ว่าค่อยแม่ก็เรามาพูดวางแหลมวางสี่โมงแล้วมาสามโมง
อืม
เรามาพูดแดดอ่อน
นี่เมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ซุ่ม เกี่ยวข้าว นี่คุณชาย คุณชายสุดหล่อ
อีดอนไพมอนอะดอนดอนไพมอนอะบ่
มีแนวหยอก
ยอตอดแนมไว้
หยอกหลาน
เอ้ยขาดขาดนะคือพวกเข้าอันคันมัน
อากาศ สิออกนาเกี่ยวข้าวแหน่ก็คันล่ะพี่น้อง
เจ็บแอบ้างก้มเจียวหน่อยเดียวมันก็
ติ อืม ขนาดจ้างคนมาซอยเด้พี่น้อง เจ็บแอว เป็นแนวใดน้อบาดนี้
ลงเกลือลงข้าวหน่อยเดียวได้
อืม
เกลือลงข้าวได้จะได้สี่
แต่กี้น้อยน้อยนั่นเฮ็ดเวียกทวนทวนทวนพี่น้อง เดี๋ยวนี้น่ะใหญ่เป็นบ่าว ตั้งแต่เป็นคุณชายมานี่สิ แล้วหัวก็สิออกนาแล้วก็ อั่น อั่น ก้มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่ก็เจ็บหลังปวดเอวแล้วบาดนี้ เอ้า เอาเบิ่ง
เท่าแล้ว
ฮือ ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ หันหน้ามาเบิ่ง หันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งไสคือว่าเฒ่า โอ้
เท่าแล้วเท่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ นั่น หาว่าเจ้าของเฒ่าแล้วบาดนี้ เอ้า
เจ็บกระตนกระโตไอ้เรื่องนึงกัน
โอ้ ตายแล้วเฮ็ดจั่งใดเราก็ได้ยี่สิบปลาย คันแม่นสี่สิบกว่าคือข้อยนี่สิบ่ได้สุขกันบ่น้อ
เป็นขี้เถ้าเพื่อที่สิบปีกันเป็นขี้เถ้า
โอ้ ตายละ สิบปีอาบน้ำบ่หนาว ซาวปีเล่นสาวบ่เบื่อ สามสิบปีตื่นก่อนไก่ขัน สี่สิบปีไปนาเป่าขลุ่ย ห้าสิบปีเป่าขลุ่ยบ่ดัง ฮ้วย บ่ทันฮอดห้าสิบปี หกสิบปีตีระฆังก็บ่ม่วน อืม ไปนายังเป่าขลุ่ยเป่าปี่ได้อยู่ โอ้ คักเนาะ อันพี่น้องอัน เอฟ ซี เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้บ่าวเป้โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่าซั่น ไม่เหมือนเดิม มันก็บ่คือเก่าแล้ว เพราะว่าเลาใหญ่แล้วนะ
เป็นเท่าเชื่อยังไง อืมอืมอืม
บ่าวเป้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่เฒ่าแล้ว เป็นอาเสี่ยอาเฮียไปแล้ว
อืม ก็เป่าไปแล้ว จะขี่รถ ลงกับบักซองก็นี้มันลงไปรถไปเช็ครถดีไม่ได้ลงไปเช็ครถเลย
อืม เช็ครถที่เซโน
มันลงไปเอารถ อืม ไม่ได้ลงไป มันลงไปรถอยู่ซีโน นั่งโดยสารลง
ไปเอา มาละติ
หยามันลงก็ลงมาเนาะ ออกไปส่งมันหน้าทางออกนี่
อืม
มันจอดรถไว้เหิน พอมันเอารถนี่ลงมันมีคนขับขึ้นมามันลงผู้เดียว
อืม
ลบลบมีลงประมาณมันโชว์มันก็กำบีลง ขาดลง อืมลง
เอารถไปเช็คที่ศูนย์ฮอนด้าเนาะ
ตาแล้วข้าวแล้วน้ำก็ยังขี่ลงไปเซ
อืม
ว่าปียังไม่ได้เซฟเลย เดี๋ยวเขาแปลงท่อท่อมันดังซื้อลูกสูบมา ซื้อแวน แวนสูบท่อมาอันนี้มันเบิดละ
ต้องไปแปลงรถ ซ่อมเอาอันเช็ครถ อันนี้ก็รถใหญ่ก็เดือนหน้าแล้วค่ะพี่น้อง รถใหญ่ ทางศูนย์เขาก็ส่งข้อความมาหาพ่อน้องภูมิไว้ เอาไปเช็คคือกัน
ไปเช็คฟรีที่เขา ว่าพาไปเช็ครถไงพาไปเช็คฟรีดิ
ก็ไม่ฟรีหรอก เพราะว่ามันหมด มัน มันหมด มันหมดโปรโมชั่นแล้ว มันก็ได้ ได้เสียตั้งแต่ส่วนที่ตรงไหนมัน ตรงไหนมันจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ต้องอิหยัง ต้องเช็ค ประมาณห้าพันนี่แหละมั้ง
ห้าพันเครื่องยังนั้นไม่ได้เช็คยังสิเช็ค
ไม่ก็เช็คธรรมดาก็อยู่ที่ราคานี้แหละ สามสี่พัน
เช็คเบิ่งซื่อๆมันสิเป็นอิหยัง
บางทีเขาก็เปลี่ยนน้ำมันพวกเบรกพวกอะไรน้ำมันที่มันเก่ามันอะไรมันเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันอีหยังมันแล้วสำแนวจุดสำคัญในรถ
มันจะเอิ้นเอิ้นไปเอาเงินเอิ้นได้ใช้เงิน
เขาจะต้องเขาจะต้องเช็คตรวจทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยเฮาขับขี่เด้
เรื่องจำไว้เออ กินตำบักหุ่งกินดูพอสร้างตาเอา อย่าปิดเท่าไหร่ว่าบางหุ่ง เนี่ยปิดอาโซนเนี่ย
ตำบักหุ่งใส่ใส่อะไรบ้าง
ก็ตามตำบักหุ่งอะไรจะเสิร์ฟไปแล้ว
ตำบักหุ่ง
เขาบอกเขาตับเขาไม่ได้จะตับ
อ๋อ
ก็ทอด ทอดแนมไว้ว่าไผ่มันงอน
เออพวกเนี้ยพี่น้องนะโทรหามันนะ บ่แนมกล้องเด้
แม่ปลาได้ยินเสียงแล้วก็พอ
โอ้เอาอันนี้อัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็หันหน้ามาแหน่ บ่กล้าสู้กล้อง อืม
พยายามกล้องแต่ แต่มันทะลุจอพุน
คนรอก็ให้พี่ให้น้องเห็นหน้าแหน่
ไม่ได้บอกตัวเองหรอ
เล่นโตเป็นเก๊ก
เท่าแล้ว บอกเท่าแล้วก็ไม่ได้บอกคนรอ
อืม
ก็ยังมึงไปเห็นแหละที่ดอที่ดอง ที่ข้าไปแล้วก็นอนนอน
แม่นพี่น้องแฮ่งว่าอยู่โทรมาตอนไหนอัดคลิปตอนไหนมีตั้งแต่นอนไม่เห็นนั่งสักทีหนึ่ง ไม่เห็นนั่งใส่ใจเลยว่าซั่น มีแต่นอนแล้วพี่น้อง
ผมก็ตกไปรกว่า คดีนะ
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย